สวัสดีครับเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ ในวิชา คอมพิวเตอร์คราวที่แล้วเราเรียนถึงไหน เราเรียนเกี่ยวกับ อุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์นะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่เด็กๆควรรู้ในระดับชั้นนี้นะครับ วันนี้ครูก็จะมาบอกอีกนะครับ ว่าหน้าที่ของแต่ละชนิดนะครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้ไปนะหน้าที่ของอุปกรณ์แต่ละชนิดมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนิ่งนอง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  มาแล้วมาแล้วนี่ อย่างแรกก็คือจอภาพนะครับ หรือมอนิเตอร์นะครับนะอันนี้เป็นจอ LCD นะครับนี่คือจอภาพนะครับ เอาไว้ แสดงผลข้อมูลนะครับนะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก แป้นพิมพ์นะแป้นพิมพ์มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีปุ่มเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แป้นพิมพ์ของประเทศไทยก็จะมีตัวอักษรภาษาไทย ถ้าเป็นแป้นพิมพ์ของประเทศอื่นก็เป็นภาษาของนั้นๆ แต่ภาษาที่มีตลอดก็คือภาษาอังกฤษที่อยู่บนแป้นพิมพ์ นะครับ ประเทศไทยก็จะเป็นตัวอักษรภาษาไทยนะครับ คราวนี้กลุ่มแป้นพิมพ์ทั้งหมดนะครับ เราจะแบ่งเป็น 5 กลุ่มนะครับ1นะก็จะมีแป้นพิมพ์เกี่ยวกับฟังก์ชัน ให้เลือกนะครับ เป็นฟังก์ชันที่อยู่ในแป้นพิมพ์ อันที่ 2 คือแป้นพิมพ์ควบคุมนะครับ มีแป้นควบคุมการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ อันที่ 3 แป้นตัวอักษรนะครับ อันที่ 4 แป้นตัวเลข และอันที่ 5 แป้นนำทางแป้นนำทางเป็นไง นี่แป้นนำทางนี่เป็นตัวอักษรนะเป็นตัวลูกศรนะพูดผิดนะครับ นี่คือแป้นพิมพ์หน้าที่ของแป้นพิมพ์คือการป้อนข้อมูลนะครับ นี่อะไรเอ่ยเมาส์นะครับเมาส์มีหน้าที่อะไร เมาส์มีหน้าที่วิ่งหนีแมวไม่ใช่นั่นเมาส์หนูแล้ว อันนี้เมาส์นะครับ ลักษณะมันคล้ายกับหนูใช่ไหมมีสายไฟเป็นหางนี่คือตัวหนูนะครับ เมาส์นะครับ เมาส์เวลาเราใช้ กดด้าน ซ้ายนะครับ กดด้านซ้ายเมาส์เราใช้เรากดด้านซ้ายโดยมาก โดยปกติเลยจะใช้ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็มีปุ่มเลื่อนอยู่ตรงกลางเด็กๆหลายคนมาถึงมากดไอ้ปุ่มตรงกลางนี้ไม่ใช่นะครับ นี่คือเมาส์นะครับคราวนี้เมาส์มีหน้าที่อะไร เป็นตัวชี้นะครับ เป็นตัวลูกศร ที่อยู่ในจอภาพ เวลาเธอคลิกเมาส์นะครับ หรือเลื่อนเมาส์นะครับ ลูกศรก็จะเลื่อนตามมือเธอไปด้วยนะครับ นี่คือเมาส์อะไรเอ่ย แย่เราไม่เรียกแล้ว CPU ไม่ใช่ CPU เราเรียกว่าเคสครูบอกแล้วว่าเราเรียกว่าเคสนะครับ CPU เราเห็นแล้วไงคราวที่แล้วนะครับเป็นตัวสี่เหลี่ยมตัวประมวลผล CPU ก็เหมือนสมองของคนนะครับรับข้อมูลเข้ามาจากแป้นพิมพ์รับข้อมูลแล้วก็มาประมวลผลแบบสมองเราเหมือนเรารับข้อมูลเข้ามาแล้วแสดงออกมาถ้าเป็นคนก็แสดงออกมาเป็นภาษาพูดหรือการแสดงท่าทางต่างๆนะครับเป็นการประมวลผลออกมาแล้วนะครับให้เราได้รับรู้แต่ CPU ประมวลผลออกมานะครับออกมา แสดงอยู่ในจอภาพนะครับ CPU คือสมองของคอมพิวเตอร์มีหน้าที่ประมวลผลนะครับแล้วส่งต่อฮาร์ดดิสก์ ฮาร์ดดิสก์เป็นตัวเก็บข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลภาพข้อมูลเสียง นะครับนี่ตัวนี้ฮาร์ดดิสก์จะเก็บอยู่ในเคสเหมือน CPU นะครับ แตนมีเสียงด้วยลำโพงนะครับลำโพงหรือ speaker นะครับลำโพงนะครับมีลักษณะหลายรูปแบบนะครับลำโพงนะครับมีหน้าที่ส่งเสียงนะครับไม่ว่าเป็นเธอดูวิดีโอหรือเล่นเกมหรืออะไรที่มันมีเสียงอะลำโพงก็เป็นตัวส่งเสียง นะครับนี่คือพื้นฐาน ของคอมพิวเตอร์ที่เธอควรรู้นี่คือหน้าที่ของอุปกรณ์แต่ละชนิดที่เธอควรรู้นะครับพบกันใหม่คราวหน้า ถ้าใครเรียนไม่ทันนะครับก็เข้ามาดูใน YouTube เหมือนเดิมนะครับพยายามเรียนออนไลน์กับครูนะ นะครับแต่ถ้าพอเปิดเทอมแล้วก็เป็นคลิปวิดีโออย่างนี้ตลอดไปเนาะจะมีคลิปวิดีโอสอนในห้องเลยวันนี้เธอมาเธอก็เรียนในห้องเธอ วันนี้เธอไม่ได้มาเธอก็ดูใน YouTube นะครับเป็นการทบทวนเอาล่ะสำหรับวันนี้พบกันเพียงแค่นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย